พระเอกผู้สร้างสรรค์ด้านหน้าเวที พระเอกผู้ที่ไม่ย่อท้อต่อ อุปสรรคที่ขวางอยู่ณเบื้องหน้า ฝ่าฟันอุปสรรค และสรรสร้าง สิ่งสวยงาม ความมาตรฐานให้กับผู้ชมทุกท่านและคณะเจ้าภาพทั่วประเทศ
แล้วจะแจงแต่งกาย เอ่ยพลายชุมพล แล้วจะแจงแต่งกายเอ่ยพลายชุมพล ปลอมตนเป็นมอนใหม่ ดูคมสันเอ่ย นุ่งผ้า ตามากรุก เอ่ยโครามัน นุ่งผ้า ตามากรุก เอ่ยโครามัน ใส่เสื้อลงยัน ยอมหวานยา ขอผูก ผ้าพระเจียด เอ่ยของอาจารย์ขอผูก ผ้าพระเจียดเอ่ยของอาจารย์ โอมอ่านเสกพง ลงพัด นาง
เ
ตะกรุด โคนทอง เอ่ยของบิดา ตะกรุด โคนทองเอ่ยของบิดา โพกผ้า สีทับทิม ริมคลิป ทองเอ่ย ออก สัตโลหังเอ่ยชนะชัย ถือออก สัตโลหังเอ่ยชนะชัย เหมือนสมิงมอนใหม่ ดูไว้ ว่องเอ่ย แทนที่ สีหมอก เอ่ยออกลำพองแทนที่ สีหมอก เอ่ยออกลำพองชุมพลขึ้น กระเรียวพยองนำโย ธา
ขณะนี้ท่านกำลังรับชม การร่ายรำชุดพรายชุมพล จากพระเอกมาทองคำพระเอกศรรามอเนกลาภ หรือศรรามน้ำเพชรนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะคณะท่านเจ้าภาพ มีความประสงค์
สำหรับงานในคืนวันนี้เป็นงานฉลองศาลาธรรมสังเวชหลังใหม่นะครับขอบคุณคุณราตรีทั้งขวัญ เกิดบัณฑิตช่างสร้าง ศาลานะครับเป็นเจ้าภาพลิเก และกราบขอบคุณเจ้าวาด พระราชพัฒนาสุนทร หรือเจ้าคุณหมูเขี้ยวแก้ว รองเจ้าคณะจังหวัดสมุทรปราการวัดทรงธรรมวรวิหาร อย่าลืมครับพี่น้องฝากไว้ด้วยวันเกิดของพระเอกศรราม 19 ธันวาคมเดือนหน้านี้แล้ว มีการแสดงคอนเสิร์ตที่เซ็นทรัลฮอลล์ อยุธยาครับพี่น้องคอนเสิร์ตเริ่มแสดง1 ทุ่มตรง อย่าลืมครับพี่น้องฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจกับพระเอกของเรานะครับพี่น้องสามารถ ซื้อบัตรเข้าชมได้ทุกเซเว่นทุกสาขาในประเทศไทยครับพี่น้อง และท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆหรือพี่น้องอยู่ต่างประเทศก็สามารถซื้อบัตรชมกลุ่มปิดได้นะครับพี่น้อง ชมการไร่รำระบำม้านะครับมาในชุดพายชุมพล ซึ่งเป็นความประสงค์ ของทางคณะเจ้าภาพนะครับขอบคุณ คุณราตรีทั้งขวัญนะครับเกิดประดิษฐ์ทั้งสร้าง ศาลาซึ่งเป็นเจ้าภาพลิเกในคืนวันนี้ อย่าลืมครับพี่น้องฝากติดตามด้วยนะครับผลงานเพลงใหม่ล่าสุดเจ้าข้าเอ๋ยของพระเอกผู้นำทีมงานร้องด้วยเพลงพวงมาลัยเพลงสอนพระรามเพลงประกอบละครเรื่องลิเกหมอลำ นี่ครับ และกราบขอบคุณสำหรับรายการ มูเตเรดี้นะครับช่องอมรินทร์ทีวีนะครับ วันเสาร์ 4 ทุ่มครึ่งนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ฟังการแสดงจากทีมงานพิพาทสมานกุลการแสดงเป็นวาดเอกโดย คุณน้องติ้ว
เสียงปรบมือสักครั้งให้กับพระเอก